ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะนี่จะพาชมอุทยานน้ำตกนะคะแต่ oh, น,ะะน่าจะเป็นไอแล้วค่ะนี่นะคะภูเขาล้อมรอบน้ำสีฟ้าสวยสวยมาก คนน้อยมากแต่บรรยากาศดีมากวันนี้หนาวแต่บรรยากาศดีเราก็จะมุ่งหน้าไปทางนู้นหนาวมาสวยกว่าโอ้เมสซิ่เมสซิ่มีสีเลย แนะนำเลยนะคะถ้าเกิดใครมานิวซีแลนด์ต้องมาขึ้นเอ่อเอ่อเฮลิคอปเตอร์ลำเล็กแล้วก็เราก็จะมาต่อด้วยรถบัสมาลงเรือที่นี่สวยมาก s beautiful ไอ <should> ้ชื่อวี beautiful ฮลโล น้ำสวยมากทุกคนน้ำสีเขียวแบบว่ารุ่นเห็นน้ำตกไหมคะน้ำตกน้ำตกค่ะภูเขาอยู่ภูเขานะคะลูงบอลก,ก็จะเป็นหิมะหิมะอยู่บนรุ่นนะคะ a lot that frequent the corner the point in front of us it's to the is known as Point, but the local nickname, okay. is with the Point. I just, uh, out here this morning, but for those of you on the next, come around the point. I'm I'm back soon. Point, sunglasses, loose clothing, Because we only go back for these things.